สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่ะเราเดินทางกันมาถึงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ มาดูกันว่าในเดือนสุดท้ายเนี่ยดวงของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะชีพจรลงเท้าตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับอืมการเดินทางในเรื่องการทำงานนะครับคุณมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศนะ ถ้าเกิดงานที่คุณทำเนี่ยมันเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางนะครับ พวก Grab พวก Kerry อะไรพวกนี้นะงานของคุณเดินหน้าตั้งแต่เดือนต้นเดือนเลยนะครับตัวคุณเองเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะไปติดต่อดูงานนะครับ ที่ต่างประเทศนะหรือไม่ก็จะเป็นช่วงการเดินทางตลอดเวลาตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเนี่ยต้องห่างไกลบ้านไกลครอบครัวแสดงว่าตัวคุณเองนี่คือมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไปสถานที่ที่ไกลๆแน่นอนคือต่างถิ่นต่างแดนก็คือต่างประเทศนั่นแหละนะครับถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับพวกทัวร์นะพวกท่องเที่ยวนี่คือจะดีมากๆเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยการเดินทางขึ้นตลอดเวลาเลยสุดยอดไปเรียนก็ได้นะครับถ้าสำหรับใครที่ทำการสอบเกี่ยวกับราชการอยู่นะตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสอบได้นะครับหรือไม่ใครที่เป็นนักกีฬาอยู่นะครับการแข่งขันการทำอะไรนี่คือก็จะได้รับชัยชนะนะครับหรือถ้าคุณมีคดีความนะชาวราศีเมษนะคุณจะชนะคดีนะครับสู้กันมายาวนานชนะแล้วนะครับในเดือนธันวานี้แหละนะแต่ถ้าใครสุขภาพไม่ดีเนี่ยร่างกายแข็งแรงแล้วนะครับเริ่มกลับมาแข็งแรงแล้วนะแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับไม่ใช่ว่าแข็งแข็งแรงนี่คือไม่ใช่ว่าจะหายปิดทิ้งนะอันนี้คือต้องระมัดระวังด้วยนะครับธุรกิจถ้าใครทำพวกร้านอาหารผับบาร์นะครับหรือพวกร้านบิวตี้ต่างๆความสวยงามเนี่ยอันนี้คือก็ยังไปได้เดินหน้าได้แบบไปได้สวยเลยนะครับเกี่ยวกับพวกเคมีภัณฑ์ด้วยเดทนี่คือเกี่ยวกับพวกเคมีภัณฑ์นะครับน้ำมันอย่างนี้ก็ได้นะครับพวกร้านขายยาอย่างเงี้ยพวกปุ๋ยอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับก็เป็นปลายปีเนาะช่วงปลายปีคุณอาจจะมีการตรวจสุขภาพ ในช่วงในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนใครที่ทำเป็นอาชีพหมอพยาบาลนี่คือมันก็ไม่ไม่มีปัญหานะอืม ดวงคุณมันถูกโฉลกกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับการเงินถึงแม้ว่ามันไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเงินของคุณเนี่ย ก็จะได้มาจากการทำงานนี่แหละ เหนื่อยหน่อยนะครับ เงินมาจากงานนะครับ มีงานแล้วก็มีเงินอันนี้คือต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงไว้นะครับ สุขภาพร่างกายนะครับตรวจเช็คดีๆ นะเพราะว่าการเดินทางคุณจะได้เดินทางบ่อยในช่วงเดือนธันวานี้นะครับชาวลัคนาราศีเมษนะ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เป็นแนวทางก็พอ